สวัสดีครับนักเรียน พบกันกับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยครู วิบูลย์ โสมมณีครับ ครับสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องของระบบสืบพันธุ์เพศชายครับ ชาย ครับ ความสำคัญของระบบสืบพันธุ์ พูดรวมๆก่อนนะครับ ในเรื่องของความสำคัญของระบบสืบพันธุ์ ระบบสืบพันธุ์ ทำให้ ครูขอประกาศเน้นก่อน ระบบสืบพันธุ์ทำให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิต ตามเพศของตนเองได้อย่างปกติ และสามารถสืบพันธุ์เพื่อให้เกิดลูกหลานสำหรับดำรงเผ่าพันธุ์ของตนให้คงอยู่ต่อไปได้ ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ก็ต้อง มีการ ต้องมีระบบสืบพันธุ์ เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ของตัวเองนะครับ มาดูครับองค์ประกอบของระบบสืบพันธุ์เพศชาย ครับ ระบบสืบพันธุ์เพศชายประกอบด้วย ระบบสืบพันธุ์ภายนอกกับระบบสืบพันธุ์ภายใน ดูครับระบบสืบพันธุ์ภายนอกได้แก่องคชาต และถุงอัณฑะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าถุง ถุงอัณฑะกับองคชาตเนี่ย เป็นยังไง ครับ อีกอันหนึ่งก็คือ ระบบสืบพันธุ์ภายในได้แก่อัณฑะหลอดเก็บอสุจิท่อนำอสุจิต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิและ ต่อมลูกหมาก อ้าวเรามาดูกันนะครับนี่เป็น ภาพแสดงให้เห็นอวัยวะ สืบพันธุ์ภายนอกของเพศชายจะประกอบด้วยอันแรกองคชาตครับ องคชาต มีลักษณะ ยื่นยาวออกมาแสดงลักษณะความเป็นเพศชาย นะครับเรียกว่าองคชาตอีกอันนึงเป็นถุงอัณฑะ ถุงอัณฑะ นะครับก็อยู่ ใกล้ๆกับองคชาตนี่แหละครับ อ้าวคราวนี้มาดูระบบ สืบพันธุ์ภายในของเพศชายเริ่มจาก นี่ครับองคชาต ครับ องคชาตที่องคชาตก็จะมี ท่อปัสสาวะนะครับตรงนี้ท่อปัสสาวะ จากนั้น มาเป็น ถุง อัณฑะ นี่นะครับถุงอัณฑะ แล้วก็เป็นลูกอัณฑะ ตรงนี้นะครับเป็นลูกอัณฑะ ตรงสีม่วงๆเนี่ยครับ มีสองข้างลูกอัณฑะ ข้างๆลูกอัณฑะก็จะมี หลอดเก็บอสุจิครับตรงนี้ ลูกอัณฑะเนี่ยมีหน้าที่ สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศชายหรือว่าอสุจิ นั้นพอสร้างแล้วก็จะมีหลอดเก็บอสุจิอยู่ข้างๆตรงนี้ข้างๆลูกอัณฑะ นะครับ ถัดมา ตรง สีออกดำๆม่วงๆตรงนี้ เป็นต่อมลูกหมากครับต่อมลูกหมากอยู่ตรงนี้ ต่อมลูกหมาก ถัดมาเป็น ท่อนำอสุจิ นี่นะครับก็จะต่อ ต่อ เชื่อมต่อกับ หลอดเก็บอสุจิ เป็นท่อนำอสุจิ ครับ จากนั้นก็จะเป็นต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิอยู่ตรงนี้ครับ อสุจิเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิต นั้นสิ่งมีชีวิตก็ ต้องการน้ำต้องการอาหาร ครับตรงนี้ก็เป็นต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ มาดูครับเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น อัณฑะจะผลิตเซลล์สืบพันธุ์เพศชายคืออสุจิซึ่งเมื่อผลิตเป็นจำนวนมากๆร่างกายจะมีการหลั่งออกมาในขณะหลับ ที่เราเรียกว่าฝันเปียก ฝันเปียกไม่ใช่ ฉี่รดที่นอนนะฝันเปียกคืออาการที่อสุจิเคลื่อนออกมาในเวลานอนหลับโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับหาก ตัวอสุจิได้รับการผสมกับเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิง อันเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงเรียกว่าไข่ ครับจะทำให้เกิดการตั้งครรภ์หรือมีลูก ครับ นอกจากนี้ อัณฑะยังผลิตฮอร์โมนเพศชายที่ทำให้เพศชายมีลักษณะทางเพศที่ชัดเจน และแตกต่างจากเพศหญิงเช่น มี กล้ามเนื้อเป็นมัดๆแข็งแรงมันแข็งแรงกว่าเพศหญิงกล้ามเนื้อครับเสียงแตกห้าว มีหนวดมีขนรักแร้มีขนหน้าแข้ง มีลูกกระเดือก ที่เราเห็นได้ชัดเจนนะครับงั้นอันนี้เป็น เป็น ผลจากฮอร์โมนฮอร์โมนเพศชายทำให้แสดงลักษณะความเป็นเพศชาย ครับเพศชายเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นก็จะ มีลักษณะความเป็นชาย ที่ แตกต่างจากเพศหญิงนะครับเช่นเสียงแตกห้าวมี มัดกล้ามเนื้อมีหนวดมีเครา นะครับนี่ก็ จะแตกต่างจากผู้หญิง ครับสำหรับวันนี้ วิชาสุขศึกษาและพลศึกษาเรื่อง ระบบสืบพันธุ์เพศชายก็ฝากไว้เท่านี้ครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ